GNgamer.
ทำไงวะ นี่บอก เดี๋ยวนะ นี่แหละ แล้วมันก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็ Welcome guys to episode 500 เดี๋ยวเขาว่าก๊อปโอเค <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่ห่างหายกันเป็นนานนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมมาแล้วนะครับกับนายเนม GNgamer นะครับ โอ้คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็หายไปนะ คอมก็ยังกากเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะหายไปนานขนาดไหนนะครับอ่ะ ส่วนวันนี้นะครับก็อยู่กับโปรเจกต์ Minecraft เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็อยู่กันช่วง Minecraft Mod Review เย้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  <laughs> So my name is <laughs> โอเค นี่ครับผมจะมาเสนอ mod หนึ่งนะครับ เป็น mod ที่คล้ายๆกับ mod ที่ หากใครติดตามชม The GNgamer มาก่อนแล้วนะครับ ก็อาจจะจำได้นะครับ เพราะก็มีผมเคยนำเสนอ mod หนึ่งไปแล้วนะครับ ที่มี คุณสมบัติในการโชว์จำนวนเลขของของนะครับ แต่รอบนี้ครับผมก็จะมา texture pack มาเก็บไปสนนะ นี่ครับ นี่ดีกว่านะที่ขุดดิน สังเกตครับตอนที่เอาเมาส์ไปชี้นะครับคุณจะเห็นดำอยู่ข้างล่างนะฮะที่เป็น 59 ทับ 59 นั่นนะครับ ก็คือขวามือนี่เป็นจำนวนการขุดนะครับ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็น พลัง ชีวิตของที่ขุดนะครับ สมมุตินี่เป็น 59 นะ นี่ 59 ผมขุดไปปุ๊บ 1 บล็อกก็เหลือ 58 นะครับ ก็ 57 56 นะฮะ เมื่อไอ้ค่าตรงซ้ายมือเหลือ0เมื่อไหร่อุปกรณ์ก็จะแตกครับ 5 3 5 2 5 1 5 10โอ้เราเล่นโหมด Survival เลยดีกว่าครับ ไหนๆก็คุณละ <laughs> โอ้ ครับก็ mod นี้นะฮะ ก็หากใครสนใจดาวน์โหลดก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ตามข้างล่าง description นะครับ ก็มันก็ไม่ได้แสดงเฉพาะอุปกรณ์ไม้นะเหล็กก็โชว์นะครับ ส่วนถ่านไม่ต้องโชว์บางถ่านไม่ได้ใช้ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่โชว์ทุกอุปกรณ์ที่มันสามารถพังได้อะนะครับ ก็เป็นไอตัวนี้บ้างนะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมชี้เลย ก็ชุดเกราะก็ได้ครับ ชุดเกราะก็เป็น เรื่องของชุดเกราะนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างและความอื่นของแต่ละอันของเลยทีเดียวนะครับ และอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ก็ หากใครสนใจนะครับก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้กันนะครับทางข้างล่าง description ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีอะไรมากครับผมวันที่นี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หากใครสนใจอยากจะ แนะนำเนาะให้ผม cast mod อะไรก็สามารถโพสต์หรือคอมเมนต์มาได้นะครับ ทางข้างล่างนี้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอ bye ไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใน map หน้าครับเอ้ยเฮ้ยไว้เจอกันในคลิปหน้าใน mod หน้าครับผม เอาเพลงมา